สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับปุ๋ยกันนะคะเพราะว่าบางคนหลายท่านอาจจะว่ารู้จักปุ๋ยแล้วมีทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์นะคะแต่ว่าจริงๆเรายังไม่รู้ลึกถึงการว่าวิธีการใส่ปุ๋ยหรือวิธีการใส่ปุ๋ยให้ถูกต้องถูกวิธีนะคะจะมีผลดีแล้วก็ผลเสียกับพืชอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วนะคะการใส่ปุ๋ยก็มีความสำคัญต่อพืชมากนะคะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะทำ ผิดวิธีกันนะคะอย่างพี่จอยก็เหมือนกันนะคะก่อนที่จะได้มาศึกษาหรือว่าเรียนรู้จริงจังตอนที่มาทำสวนแล้วก็ปลูกผักนี่แหละค่ะถึงได้ทำ รู้ว่าควรจะใส่แบบไหนยังไงนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะคนส่วนใหญ่ที่จะใส่ที่จะทำส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลลัพธ์ที่ได้ที่ดีนะคะก็คือการที่เราใส่ผิดที่แล้วก็ผิดเวลา ผิดสูตรแล้วก็ผิดอัตราของปุ๋ยที่ควรจะเข้า จะใส่นะคะ เพราะว่าเราไม่เข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้ว เราคิดว่าเราเอาปุ๋ยไปโรยบนดินหน้าดินใต้ต้นไม้ปกติทั่วไปก็ได้แล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะถ้าเราทำอย่างนั้นพืชไม่สามารถนำปุ๋ยไปใช้ได้อย่างเต็มที่แล้วเราก็จะเสียเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ด้วยนะคะ ปุ๋ยวันนี้ที่เราจะมารู้กันโดยส่วนใหญ่คนก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าปุ๋ยมี2ชนิดนะคะก็คือปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนะคะ ส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะก็ถ้าเราไว้รองก้นหลุมนะคะ คนส่วนใหญ่บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าก่อนที่จะรองก้นหลุมเราต้องนำไปหมักก่อนนะคะ แล้วก็เลยบางคนก็เลยเอานำไปรองก้นหลุมเลยโดยที่ไม่ได้หมักก็จะทำให้พืชได้รับความเสียหายนะคะอาจจะมีอาการเฉาหรือว่า หลังจากเราใช้รดน้ำอะไรไปเรียบร้อยแล้วใบก็จะเหลืองนะคะค่อยๆเหลืองค่อยๆเหลืองแทนที่จะแข็งแรงหรือว่าสมบูรณ์ใบเขียวงามนะคะเหตุผลก็เป็นเพราะว่าวิธีการแบบนี้เท่ากับว่าเราเป็นการหมักปุ๋ยนะคะซึ่งจะเกิดกระบวนการหมักทำให้ไปแย่งนะคะแย่งไนโตรเจนจากพืชได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะคะไปใช้รองก้นหลุมเราจะต้องทำการหมักทุกครั้งแต่ถ้าเราจะนำไปใช้บนดินหมายถึงว่าไปโรยบริเวณรอบต้นไม้นะคะอันนี้เราไม่ต้องหมักก็ได้แต่เราจะต้องโรยบริเวณที่ห่างจากโคนต้นนะคะบริเวณปลายใบเลยนะคะถึงจะเกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ และก็เพื่อเป็นการดีนะคะหลังจากที่เราโรยหรือเราให้ปุ๋ยทุกครั้งนะคะเราควรจะทำให้ดินบริเวณนั้นนะคะมีความชื้นหรือหลังที่เราให้ไปแล้วเราก็รดน้ำตามด้วยทุกครั้งแบบนี้ต้นไม้จะสามารถดึงแล้วก็นำแร่ธาตุในปุ๋ยนะคะไปใช้ได้อย่างเต็มที่จริงๆนะคะทุกคน ถ้าหากเรานำปุ๋ยนะคะไปโรยหรือไม่ว่าจะเป็นเคมีหรืออินทรีย์นะคะโดยที่เราไม่มีน้ำหรือว่าไม่มีฝนตกในช่วงนั้นนะคะก็จะทำให้ปุ๋ยระเหยไปได้นะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะไม่ได้ประโยชน์จากปุ๋ยเท่าที่ควรเลยนะคะ บางคนก็เอาปุ๋ยไป หว่านก่อนหรือว่าใส่ก่อนที่ฝนจะตกเพื่อรอช่วงฝนนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าฝนจะตก เมื่อไหร่เวลาไหนอีกสักกี่วัน ซึ่งช่วงระยะเวลานั้นนะคะทำให้ปุ๋ยระเหยออกไปทำเป็นการเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้เราสิ้นเปลืองในการที่ต้องซื้อปุ๋ยเพิ่ม เพราะว่าเราใส่ไปแล้วครั้งนั้น ปรากฏว่าต้นไม้ของเราก็ไม่ได้เจริญเติบโตเท่าที่ควร เพราะเราเข้าใจผิดว่าเราสามารถเอาไปหว่านได้เลย โดยที่เรารอให้ฝนตกหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราให้ดินดูดความชื้นลง ดูดนะคะ ปุ๋ยละลาย ซึ่งกว่าปุ๋ยจะละลายก็ต้องใช้เวลา ก่อนที่จะดูดขึ้นไปอากาศจากความร้อนต่างๆ ก็ทำให้ปุ๋ยระเหยออกไป คือคุณค่าทางอาหารก็จะเสียไปมากกว่านะคะ แล้วก็อย่างถ้าบางคนบอกว่าถ้างั้นเราก็ใส่ช่วงหน้าฝนได้ไหม คือถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกไม่มากนะคะ อย่างตกนิดหน่อยวันสองวันก็หยุดแล้วก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าแบบนั้นนะคะ ปุ๋ยจะละลายแล้วก็รากของพืชก็สามารถดึงไปใช้ได้ทันนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่ช่วงที่ฝนตกเยอะตกนานๆ แล้วก็น้ำขังเป็นเวลานาน แบบนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้ว ไม่ว่าเราจะรดน้ำหรือว่ายังไง ก็ยังคงมีปุ๋ยตกค้างอยู่นะคะ ถ้ามีแสงแดดเยอะ แสงแดดนี่แหละค่ะจะทำเป็นตัวทำให้ปุ๋ยระเหยไปได้ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เราควรจะหาใบไม้แห้งหรือว่าหญ้าแห้งหรือว่าหญ้าสดบริเวณนั้นนะคะ ก็คลุมทับไปเลยค่ะ เพื่อป้องกันการสูญหายนะคะ การระเหยออกไปค่ะ ส่วนคนที่จะนำ ปุ๋ยไปหว่านในแปลงใหญ่ ๆ หรือว่าในนาข้าวนะคะ ก็เน้นช่วงที่มีฝนลงนิดหน่อยนะคะ ให้มีความชื้นในนาข้าวถ้ามีน้ำขังอยู่นิดหน่อยนะคะ เราก็สามารถใส่ได้ แต่ถ้าน้ำขังเยอะเกินไปก็ไม่ดี ส่วนในแปลงใหญ่นะคะ ที่ไม่มีน้ำขังเราอาจจะโรยด้วยปุ๋ยแล้วก็ อาจจะหว่านหรือว่ากลบด้วยดินนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วต่อเดี๋ยว พี่จอยจะแนะนำวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช้วิธีนี้ก็ยังพอจะได้อยู่นะคะ แล้วก็การใช้ปุ๋ยให้ถูกประเภทนะคะ จากปุ๋ยที่ให้ทางดินแล้วก็เหมาะที่จะใช้กับทางพื้นดินนะคะ ส่วนปุ๋ยเกล็ดหรือว่าปุ๋ยที่ให้ทางใบเราก็ต้องใช้ให้ถูกวิธี เพราะว่าการที่เราใช้ถูกผิดวิธีนะคะ ปุ๋ยแล้วก็พืชไม่สามารถนำปุ๋ยชนิดนั้นไปใช้ได้โดยตรง อย่างเช่นถ้าเราเอาปุ๋ยที่ ให้ทางดินนะคะ ไปละลายน้ำแล้วก็พ่นทางใบนี่นะคะ ใบของพืชไม่สามารถที่จะดูดซึมไปใช้ได้ เพราะว่าโมเลกุลของ ปุ๋ยที่ให้ทางดินจะใหญ่นะคะ มีความใหญ่กว่าโมเลกุลของปุ๋ยที่ให้ ที่เหมาะที่จะใช้พ่นทางใบ แต่สำหรับไนโตรเจนนะคะ สามารถที่จะเอาไปละลายน้ำแล้วก็พ่นทางใบได้นะคะ ถ้าเราสังเกตว่าในนาข้าวหรือว่าต้นพืชของเรามีใบเหลืองจนเกินไปแล้ว เราก็สามารถนำปุ๋ยไปละลายแล้วก็พ่นได้ มีเฉพาะไนโตรปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวนะคะ ปุ๋ยชนิดอื่นเราไม่สามารถนำไปละลายน้ำแล้วก็พ่นได้นะคะ เพราะว่ามีโมเลกุลใหญ่ค่ะ พ่นไปก็ไม่เกิดประโยชน์ทำให้สูญเสียโดยเปล่าประโยชน์นะคะ นะคะ การที่ว่าเราใส่ปุ๋ยผิดวิธีผิดที่ผิดยังไงนะคะ ก็คืออย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราใส่ปุ๋ยแล้วเราสามารถที่จะเอาไปโรยบริเวณโคนต้นนะคะได้เลย อันนี้เป็นความเข้าใจผิดกันมาเป็นส่วนใหญ่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ พืชจะหากินโดยการใช้ รากฝอยนะคะ ดูดอาหารไปใช้ แล้วก็รากฝอยจริงๆแล้วก็จะอยู่บริเวณปลายสุดของ บริเวณใต้โคนต้นไม้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่บริเวณปลายใบนะคะ ถ้าเราสังเกต ไม่ได้หรือว่าเรามองไม่ชัดนะคะ ก็โดยการที่เรากะจากสายตาหรือว่านำกิ่งลงนะคะ โน้มลงมาดูนะคะว่าปลายใบสุดตรงไหน เราก็เริ่มหว่านปุ๋ยตรงบริเวณปลายใบรอบๆโคนรอบๆต้นนะคะ ไม่ใช่โคนต้น หรือถ้าเป็นไปได้มากที่สุดก็คือใต้ทรงพุ่มที่ปลายใบเลยค่ะ แต่พยายามหลีกเลี่ยงบริเวณใกล้กับโคนนะคะ ซึ่งบริเวณนั้นจะมีแต่รากใหญ่นะคะ ซึ่ง ไม่สามารถที่จะดูดซึมเอาปุ๋ยไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เป็นการที่เราสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งเงินนะคะ แล้วก็เพื่อนๆต้องไม่ลืมนะคะว่าทุกครั้งที่เราให้ปุ๋ยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก่อนที่เราจะให้นะคะ เราก็สังเกตนะคะ ว่าตรงบริเวณใต้ต้นไม้หรือว่าบริเวณปลายโคนต้นไม้ที่เราจะให้มีความชื้นอยู่บ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ให้เราให้น้ำเขาก่อนให้มีความชื้นสักนิดนึง เพื่อเวลาที่เราหว่านปุ๋ยลงไปแล้วนะคะ ความชื้นในดินก็สามารถที่จะดึงปุ๋ยตัวนั้นไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราให้เสร็จแล้ว เราก็รดด้วยน้ำอีกสักรอบนึงนะคะ เพื่อเป็นการที่ช่วยอีกแรงหนึ่งให้ปุ๋ยละลาย แล้วก็ พืชสามารถค่อยๆดูดไปใช้ได้นะคะ ถ้าเราไม่ทำวิธีนี้นะคะ เราหว่านไปโดยที่ว่ามีความแห้งมากนะคะ แสงแดดนี่แหละค่ะจะเป็นตัวที่ดึงเอาธาตุอาหารให้ระเหยออกไปจากตัวของปุ๋ยนะคะ ก็จะเหลือเฉพาะ คล้ายๆกับว่าเป็นซากที่ว่าแร่ธาตุหายไปแล้วนะคะ อาจจะเหลือแต่ปริมาณน้อยแล้วนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจากเอาง่ายๆจากหลักของตัวพี่จอยเองนะคะ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็คิดอย่างนั้นนะคะ จนได้มาศึกษาจริงจังนี่แหละค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้มากขึ้นนะคะ และก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะเน้นมากเลยสำหรับวันนี้ ซึ่งพี่จอยก็ได้นำมาใช้ที่สวนนะคะ คือเราไม่ควรจะนำปุ๋ยเคมีนะคะไปหว่านเพียวๆโดยที่ไม่ได้ผสม
เพราะว่าจะเกิดการสูญเสียเยอะมากอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ก็คือปุ๋ย
กับอะไรเลยนะคะ จะละลายนะคะ
คะ
แล้วก็ หายไปกับอากาศเสียมากกว่านะคะ วันนี้พี่จอยก็จะมาผสมปุ๋ยโดยใช้วันนี้จะเป็น ขี้ไก่นะคะ เพราะว่า พี่จอยจะใช้กับผลไม้นะคะ วันนี้ตามสูตรที่เขาเคยบอกนะคะ แล้วพี่จอยก็จะใช้ขี้ไก่ประมาณ1ถัง ปุ๋ยก็ประมาณ1กระปุกจริงๆแล้วปุ๋ยเคมีนี่นะคะ เป็นสูตร8 24นะคะ อาจจะลดลงอีกเหลือสักครึ่งนึงก็ได้นะคะ นี่ก็ถือว่าเยอะไปนะคะ ก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วิธีนี้ก็เป็นเพื่อเป็นการที่เราลด การที่ เราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าปุ๋ยอินทรีย์ของเรามีความแห้งจนเกินไปนะคะ ให้เราพรมน้ำสักนิดนึงให้มีความชื้นนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเรานำปุ๋ยเคมีนะคะ ไปละลายน้ำแล้วก็มารดราดหรือว่าพรมให้ทั่วกับปุ๋ยอินทรีย์ก็จะได้ประโยชน์เต็มที่เลยนะคะ การที่เราทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อลดการสูญเสีย เพราะปุ๋ยอินทรีย์ก็จะไปซับหรืออุ้มปุ๋ยเคมีไว้ในตอนที่เราหว่านนะคะ ช่วงจังหวะที่เรารอความชื้น หรือว่ารอฝนรอน้ำที่จะมานะคะ ซึ่งจะได้ประโยชน์คุ้มค่ามากกว่าที่เราหว่านปุ๋ยเคมีเพียวๆนะคะทุกคน ส่วนถ้าเพื่อนๆต้องการจะบำรุงอะไรพี่เพื่อนๆก็ต้องเลือกแล้วนะคะว่า จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดไหนแบบไหนนะคะ ถ้าใครที่ปลูกพืชกินหัวนะคะ ก็ต้องใช้ขี้หมูนะคะ ส่วนใครที่ปลูกพืชกินใบ ก็ใช้ขี้วัวของพี่จอยนะคะ ก็เป็นปลูกพืชกินผลก็จะใช้ขี้ไก่นะคะ ตามสูตรที่เขาว่า ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผลนะคะ นี่นะคะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนปุ๋ยเคมีเพื่อนๆก็เลือกตามความเหมาะสมที่ช่วงอายุของพืชผลที่เพื่อนๆจะนำไปใช้นะคะ โดยปกตินะคะ ถ้าว่าใช้เป็นที่สวนมีพืชผักผลไม้เป็นจำนวนมาก ก็จะอาจจะใช้ ปุ๋ยเคมีสัก 1-2 โลนะคะ ต่อปุ๋ยอินทรีย์ 1 กระสอบนะคะ แบบนี้จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมีไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเคมีนะคะ มีราคาสูงมากค่ะทุกคน คลุกเคล้าจนเข้ากันนะคะ หรือว่าพรมน้ำอีกรอบนึงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็นำนี่นะคะ ที่สวนจะมีความแห้งนิดนึง พี่จอยก็จะรดน้ำให้มีความชื้นสักนิดก่อนนะคะ บริเวณรอบๆโคนต้นไม้นะคะ หลังจากนั้นเราก็หว่านปุ๋ยตามไปได้เลยค่ะทุกคน สูตรการผสมนะคะ สำหรับเพื่อนๆบางคนที่อาจจะอยากจะได้เคมีเยอะก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบอัตราส่วนตามที่เพื่อนๆถนัดก็ได้นะคะ หรือว่าต้องการให้ใช้เคมีเยอะกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แต่จริงๆแล้วประมาณนี้ก็ถือว่าได้สัดส่วนที่พอเหมาะนะคะ นี่นะคะพี่เจก็จะสังเกตจากบริเวณปลายใบนะคะ เพื่อนๆ เพื่อความแน่ใจนะคะ ก็จะโน้มกิ่งลงมาว่าปลายใบนะคะ อยู่ตรงบริเวณไหนของบริเวณใต้โคนนะคะ ก็จะหว่านนี่นะคะ ปุ๋ยที่ผสมแล้วไปรอบๆบริเวณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ การที่เราทำแบบนี้นะคะ คือการที่เราผสมปุ๋ยอินทรีย์กับเคมีนะคะ ก็เป็นการดีมากทั้งลดการสูญเสียของปุ๋ยเคมี แล้วก็เป็นการช่วยบำรุงดินด้วยนะคะ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์ทำให้ดินเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็ไปช่วยเพิ่มธาตุอาหาร แล้วก็ให้มีความสมบูรณ์ แล้วก็ รวมๆแล้วก็จะดีต่อพืช แล้วก็ดีต่อกระเป๋าตังค์ของคนที่ใช้ด้วยนะคะ ทั้งประหยัดแล้วก็ลดการระเหยได้นะคะ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยแล้วนะคะ เป็นไปได้ก็นี่แหละค่ะ รดน้ำนะคะ แล้วเพื่อนๆต้องไม่ลืมนะคะว่าต่อไปนี้ถ้าเราจะให้ปุ๋ยต้นไม้เราต้อง มานึกนะคะว่าเอ๊ะช่วงนี้ที่สวนเราพืชเราอยู่ในช่วงไหนระยะไหนเวลาไหนมีความแห้งแล้งเกินไปหรือเปล่า ถ้าแห้งเกินไปแต่เราคิดว่าช่วงนี้พืชของเราต้องการที่จะ ได้ปุ๋ยแล้วนะคะ เราก็ใช้วิธีการนี้เลยนะคะ ผสมปุ๋ยแล้วก็ ให้ในช่วงที่ถ้ามีฝนตกลงมาบ้างนิดหน่อยก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่มีฝนเราก็รดน้ำให้มีความชื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆให้หลังจากนั้นเราก็รดน้ำตาม แบบนี้จะเป็นการช่วยให้เราประหยัด แล้วก็ต้นไม้ก็สามารถนำดึงนะคะ ปุ๋ยหรือว่าแร่ธาตุอาหารต่างๆที่เราเพิ่มให้นะคะ ไปใช้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เหมาะสม แล้วก็คือดีทั้งเราแล้วก็คนปลูกคนดูแลประหยัดกระเป๋าตังค์นะคะหันมาใช้อินทรีย์กันเยอะขึ้นลดสัดส่วนการใช้เคมี แล้วก็ดินของเราก็จะค่อยๆกลับมาเป็นมีสภาพที่ดีขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้พี่จอยคิดว่าอย่างน้อยก็มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ